สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ จะเรียนเรื่อง การอ่านและการเขียนเศษส่วนค่ะ มาดูกันนะคะ การเขียนเศษส่วนค่ะ การเขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีนะคะมีรูปมาให้นักเรียนหนึ่งรูปนะคะ แล้วเขาก็ แบ่งช่องนะคะ เป็นช่องสี่เหลี่ยมเท่าๆกันได้ทั้งหมดกี่ช่องคะ4ช่องนะคะ แล้วส่วนที่ระบายสีมีกี่ช่องคะ1ช่องนะคะ เวลาเราจะเขียนเป็นเศษส่วนเราจะเขียนได้เท่าไหร่คะ เศษ1ส่วน4นั่นเองค่ะ เพราะว่าเราระบายสี1ช่อง แต่มีช่องทั้งหมดกี่ช่องคะ4ช่องเราจะเป็นตัวส่วนนั่นเองนะคะ ส่วนที่ระบายสีเราจะเรียกว่าตัวเศษนั่นเองค่ะ มาดูต่อไปค่ะ การเขียนเศษส่วนนะคะ ข้อต่อไปก็คือ เขามีช่องมาให้ทั้งหมด5ช่อง แต่นักเรียนระบายสีไป2ช่องนะคะ เวลาจะเขียนเป็นเศษส่วนจะเขียนได้อย่างไรคะ เศษ2ส่วน5ค่ะ เพราะระบายสี2ช่องก็เป็นตัวเศษ ตัวส่วน5มาจากไหนคะ ก็มีช่องทั้งหมดกี่ช่องคะ5ช่องนั่นเองค่ะ มาดูต่อไปค่ะ การเขียนเศษส่วนนะคะ เขามี รูปมาให้นักเรียน1รูป แต่เขาระบายสี4ช่อง แต่ช่องมีทั้งหมด6ช่อง นักเรียนจะเขียนเป็นตัวเศษส่วนได้อย่างไร คะ ได้เท่าไหร่เอ่ย เศษ4ส่วน6ค่ะ ทำไมถึงเป็นเศษ4ส่วน6 เพราะส่วนที่ระบายสีมี4ช่อง ส่วนทั้งมีแต่มีช่องทั้งหมดเท่าไหร่คะ6ช่องนั่นเองนะคะ เวลาจะเขียนเป็นเศษส่วนนักเรียนจะได้เศษ4ส่วน6นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ มาดูการอ่านเศษส่วนค่ะ ว่าเราจะอ่านได้อย่างไรนะคะ มาดูค่ะ เขามีรูปมาให้นักเรียน1รูปนะคะ แต่เขา แบ่งช่องเป็น2ช่อง แสดงว่าต้องเป็นส่วน2อยู่แล้วถูกไหมคะ แต่ส่วนที่ระบายสีมีกี่ช่องคะ1ช่อง แสดงว่าเป็นตัวเศษนะคะ ตัวที่ระบายสีจะเป็นตัวเศษนะคะ จะเขียนได้คือ1ส่วน2นะคะ เวลาอ่านนักเรียนจะอ่านได้อย่างไรคะ อ่านว่า เศษ1ส่วน2นะคะ มาดูต่อไปค่ะ การอ่านเรื่องการอ่านเศษส่วนนะคะ มีรูปมาให้นักเรียน1รูป แต่เขามีช่องทั้งหมด4ช่อง แต่เขาระบายไปเท่าไหร่คะ2ช่องนะคะ เวลาเขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้คือ2ส่วน4เวลาเราอ่านนะคะ อ่านว่าอะไรคะ เศษ2ส่วน4นะคะ นักเรียน ต่อมาค่ะ เขามีรูปมาให้นักเรียน1รูปนะคะ แต่เขามีช่องทั้งหมดที่แบ่งเท่าๆกันทั้งหมดกี่ช่องคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มีทั้งหมด12ช่องนะคะ แต่ส่วนที่เขาระบายสีมีกี่ช่องคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ช่องแสดงว่าส่วนที่ระบายสีเราจะเขียนเป็นตัวเศษนะคะได้คือ9ส่วน12เวลาอ่านนะคะ นักเรียนต้องอ่านว่าอะไรคะ เศษ9ส่วน12นะคะ ต่อมาค่ะ การอ่านเศษส่วนนะคะ เขามีรูปวงกลมมาให้นักเรียนค่ะ แต่เขาแบ่งวงกลมรูปนี้เป็นส่วนเท่าๆกันนะคะ ได้3ช่อง แต่ส่วนที่เขาระบายสีมี1ช่อง เวลาเราเขียนได้ก็คือ1ส่วน3นะคะ เวลาอ่านค่ะ อ่านว่ายังไงคะ เศษ1ส่วน3นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ การอ่านเศษส่วนนะคะ เขามีรูปวงกลมให้นักเรียนนะคะ แต่รูปวงกลมนี้แบ่งส่วนเป็นส่วนที่เท่าๆกันได้กี่ช่องเอ่ย 1 2 3 4 5 6 ช่องนะคะ แต่ส่วนที่ระบายสีมี2ช่องนะคะ เวลาเขียนก็ได้คือ2ส่วน6เวลาเราจะอ่านจริงๆนะคะ เราอ่านว่าเศษ2ส่วน6นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เขามีรูปวงกลมให้นักเรียนอีกแล้วค่ะ แต่ทีนี้เขาแบ่งส่วนเป็นส่วนเท่ากัน มีกี่ช่องคะเขารูปนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ช่องนะคะ แต่ส่วนที่ระบายสีคือ 1 2 3 4 5 ช่องนะคะ แสดงว่าเราเขียนได้คือ5ส่วน8นั่นเองนะคะ เวลาอ่านค่ะ อ่านว่ายังไงคะ เศษ5ส่วน8นั่นเองค่ะ